โอเคฮะตอนนี้ก็กลับมากับปาซีนะนี่เป็น part 1ให้จริงเป็น part 2ครับแต่เผลอกดลบคลิปไปนะนี่ก็เป็นแบบเกาะร้างครับ
ก็ขออภัยด้วย
ไม่ใช่ map เกาะร้างครับเป็น map อะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวจะบอกชื่อไปนะเพราะผมไม่ได้เป็นคนเปิดเซิร์ฟนะคนนี้เปิดเซิร์ฟนะนี่ครับคนนี้ครับโอเคฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเป้าหมายพวกเราคือจะไปเกาะทรายกันนะฮะก็มันจะมีหลายเกาะ
เรียกพวกเรา โอ้โห ทำไม
นี่นะ
พี่ไปเกาะ
ก็มีหลายเกาะจริงๆอ่ะโอเคนะ
ไปเกาะทรายไป
อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าลืมเผลอลบ part แรกเลยฮะน่าเสียดายมาก
เก่งเก่ง เก่งวางดินให้เขายัง
เดี๋ยวไปวางดินฮะ
ไปเกาะทราย ระวังลูก
เอ๊ะ เราจะทำการไปเกาะทรายนะฮะ
ระวังลูกนะเว้ย
นะผมผู้เชี่ยวชาญนะไม่ตกง่ายๆ
เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญพูดมากไปเดี๋ยวตกง่าย หิวอ่ะไม่มีอะไรกิน
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีใช้ดินหมดเกาะ
ไม่หมดหรอกดินเกาะนี้ใช้มันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก
ก็
ยาวไป
ใกล้ถึงแล้ว น่าจะพอนะ
เอาอีกกองหนึ่งไหม
ไม่ต้องนะ
เฮ้ยจะถึงกอทรายแล้วเดี๋ยวเอามาทำกระจก
จะมีกระจกใช้กันสักที
<laughs> พูดเหมือนในนี้เลยเนาะ อยากเล่น Assassin ออนไลน์ว่ะ Assassin 3อ่ะ
อ๋อ
แต่เผลอลบไอ้ UP ไปอ่ะ ที่มันจะมีมาให้กับ Assassin สู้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 ตายล่วง หมดยัง เรามีอีกตั้งกองกว่าๆ
ใช้ cobblestone ต่อได้อะ
ไม่ต้องเอาดินเลยดินโยนละคิว
ไปขุดดินมาจากไหนวะเนี่ย
กดดินมันจะเกาะหนูเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ดีดินหมดเกาะ
ดินหมดก่อนแล้วใช้ทรายไม่ได้
ทรายมันร่วงคือปัญหา
คิดยังไงมาเกาะนี้วะเนี่ย ทำไมไม่ไปเกาะน้ำแข็งก่อนวะมันมีไม้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำทางขึ้น เจาะขึ้นไปเหรอ แล้วดิน เฮ้ยเปลืองว่ะ
ถึงแล้วนะฮะเกาะทราย ตกแมป
ใส่อ่ะเฮ้ยเปลี่ยนเกมโหมดขึ้นมาเลย
ตาย
ตายแล้วเหรอ แล้วของอ่ะ
ของ ก็หายอ่ะ โชคดีไม่ค่อยมีของมีค่ามากเท่าไหร่
ดินเยอะแยะมีค่าดินจะหมดเกาะแล้ว ดินเป็นของมีค่าเข้าใจไหม
ขออนุญาตเสก
มาให้พ่อตีที
ได้แล้วที่ปั๊ม cobblestone
ให้พ่อตีทีหนึ่ง ทำไมเราไม่เสกดินแม่งเลยวะ
มึงไปขุดมาเพิ่มเลย
เอาแล้วมึงอะมึงเสกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกาะทรายมีถ้ำอะไรก็ไม่รู้นะนี่
มัน
มี creeper มีกระจกมีอะไรไปหมดเลยข้างล่างเป็นที่ลึกลับมากเลย
ไปด้วยไปด้วยรอก่อนเอาของเก็บให้หมดก่อนเดี๋ยวล่วง
เกาะอันตรายมากนะเนี่ย
เอาลงก่อนกระโดดฆ่าตัวตาย
บูมีไอ้หลง มีดูดิเรามีทรัพยากรเพียบเลย
เฮ้ยทำไมเกิดมาแม่งก็ตายอ๋อ ลืมไปแล้วขุดดินตรงสปาวไป เออขุดดินตรงที่เกิดไปเว้ย
ไหนวะ
มา
ไอ้ตรงจุดเกิดอ่ะเขาเผลอเอ้ย
นี่มาดิมาดูดินี่เป็นเกาะ
โอเคนะ นี่ฉันคน
เฮ้ย TP กูด้วย TP กูด้วย
มีเตียงแล้วเตียงมีชุดเกาะเฮ้ยมาดูชุดเกาะ มีดาบเหล็กธนู
เก็บ ทอสไปเก็บทอสไว้
ทอสเอาที่เกาะ
เฮ้ยเก่งไอ้เก่งรอกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอกองทัพซอมบี้
ไม่มีทางกู
มีชุดเกาะหนังให้ฟรีเอาเตียงไปเลยขโมยเตียงเลย
กองทัพซอม เฮ้ยรอกูด้วยดิ
เราจะทำการขนย้ายของให้หมดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทีพีเขาลงมา ทีพีเขาทีพีมาหาเขาเขาเจออะไรบางอย่าง
ในกล่องมีอะไรอ่ะ ไม่มีท็อตแดก
โอ้นี่เป็นถ้ำลึกลับนะเนี่ย
กระโดดลงมาข้างล่างดิ
ไหน เฮ้ยตกมาแล้ว
กระโดดลงมาแล้วช่วยขนแกะให้หน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ช่วยตี skeleton ให้หน่อยเขาจะตายแล้ว ตายอ่ะ
ตายแล้ว ช่วยด้ว
ช่วยขน
ยอ๋อ
ให้หน่อย
ตายแล้วจะตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวขอเสกที่นี่ดีกว่ากันไก่ มันใช้ได้ปะวะ
อ๋อตรงนี้มันก็มีนี่หว่าเฮ้ยถ้ำลึกลับ
เฮ้ย
ต้อง
อะไรสามารถทุบแยกแมงมุมได้บ้าง
ใช้ดาบต้องใช้ดาบ ใช้ดาบ
เอาให้หมดเลย เสกปะเนี่ย
ไม่ได้เสกอันนี้ไปคราฟเอาเอง ดาบหินน่ะ
อุ้ยธนูเต็มตัวเขาเลย
<laughs> เดี๋ยวดูเต็มตัว
skeleton มาเอ้ยเอ้ยมาแดง
ขออนุญาตเสก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบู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 เฮ้ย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 
เขาต้องการเสกจริงๆนะไม่งั้นเขาอาจจะไม่รอดได้นะเพราะเขาของเยอะมาก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้นี่เรียบร้อยเฮ้ยกระดูก
เป็นทุเรียนกันทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยขอเสกไอ้นี่หน่อยนะ
เสกไปเถอะแต่อย่าเสกบ่อยแค่นั้นแหละ
เออไม่เสกบ่อยหรอกแค่เนื้อน่ะ
ก็ถูก
ไม่เสกบ่อย ไม่เสกบ่อยแค่เสกไม่ขาด เฮ้ยทอสมีทอสปะ
มี ในกล่องไม่มีท็อตอยู่ปกติอัน
มา โยนมาให้อันโยนมา ให้เขา
แลกแลกแล้วแลกเฮ้ยแป๊บนึงแลก
เฮ้ยนี่มันจะล่วงโลกแล้วนะเว้ย
อันตรายเนี่ยเอ้ยตรงข้างล่างลืมบอกไปมีถ้ำลึกลับ
พอก่อนพอก่อน
เฮ้ย creeper มีธนูไหมมีธนูไหม
ไม่มีตอนนี้เขาอยากได้ โอเค ขอบคุณ
ที่จริงเขาให้ปรับแบบ peaceful เปล่าวะ
ไม่ต้องพีฟูหรอกพีฟูไปเพื่อ และในที่สุดเราขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ยเกือบตก
ทีพีมาดิเราอยู่ข้างบน
เฮ้ยอย่าตอนนี้กูกำลังบู๊กับ creeper
เดี๋ยวมีขนแกะด้วย
โอ๊ยทำไมไม่
โอ้เรามีขนแกะเพียบไปเนี่ยเอาทำเตียงได้เยอะเลย
เอาไปแดก
เตียงทำอะไรได้
เอาไปแดก
บอกแล้วตรงข้างล่างมีถ้ำลับเดี๋ยวรอไปพร้อมกัน
กูพกถังลาวามา
ไปพร้อมกันยังไงไม่มีบันไดขึ้นไม่ได้
กูพกถังลาวามาเลยแบบมึงเอ้ย
เดี๋ยวก็คราฟบันไดดิครับ เรามาช่วยกันขุดไม้กันก่อนไหมฮะจะได้มีเวลาไปทำได้มีเวลาทำบันได
เสกได้ปะล่ะ เสกละครับ
ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมขอสำรวจอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยนี่ ลาวาเต็มไปหมดเลยลาวาแค่ถังเดียวเนี่ยนะ ดีนะผมพกถังลาวามาเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ย
ขุดกระบองเพชรไปด้วยกันเนาะ
เออใช่ เฮ้ยเราเจออะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเจอหมาน้อย
วะเฮ้ยกูมีกระดูกอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นมาอะไรอ่ะ เจอปีศาจ
เฮ้ยกูเจอห้องลับไอ้เก่งกูเจอห้องลับมันเป็นห้องอะไรไม่รู้มันอยู่ใต้เกาะเลยคือใต้แบบว่าเกือบจะตก
มีกระจกด้วยใช่ปะ
มีกระจกด้วยอ่ะ
อ๋อไหนไหนดูสิ
เฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไอ้ภูมิพากูมาตายชัดเลย
เออเราจะกลับไปยังไงวะ
เดี๋ยวขุด
เฮ้ยจะกลับไงอะ
ขออนุญาตเกมโหมดนะคะเพราะว่ามันถ้าตายนี่เสียดายมาก
เฮ้ยขึ้นไปเร็ว พากูขึ้นไปด้วย
ขุดทรายไป
นี่ไงโคตรคน
กูขึ้นไป
เฮ้ยโกสโตนสุดยอดขุดเลย
ที่ขุดพังอ่ะ
เอ้ยตรงนี้มีที่รับแน่เลยรางสังหรณ์ เอ้ยบูมดูดิมันไม่ใช่ตรงนี้มีขั้นบันไดอ่ะ
creeper
อุ้ย
บันได creeper
มาแล้วดิ
เฮ้ยมันทำดีจริงเลยว่ะ
โอ้นี่อะไรเนี่ยเอาทอสมีทอสมีทอสมาเร็วๆ
เฮ้ย
มีทอสมันก็มีทอส
เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้อง มียา อย่าเพิ่งเก็บ
เอาไหมไอ้มีหัวฟักทอง
เอ้ยเราไปไหมไปไหมไปเรียนไหม
เดี๋ยวเอ็นะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเชื่อเราเชื่อเราเอาชีวิตรอดให้
อยากไปหรืออยากไป
ไม่เสียแรงที่มาเกาะนี้เนี่ย
ไปเปล่าเร็วๆ
ไม่ยังไม่ไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขุดแม่งเลย piston นี่หว่ามันเกี่ยวกับ piston
เฮ้ยอะไรเนี่ยห้องลับ
นี่แหละห้องที่กูบอก
ขุดพิษตันเลย
Enderman เหี้ย
กูจะตายแล้วตายแล้วด้วย ของหายหมดตัวเลย
ช่วยกูด้วย
ไอ้บูมเอาบล็อกต่อให้เลยเดี๋ยวกูท่วม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บอทก็บอทเถอะ
เฮ้ยห้องนั้นห้องนั้นห้องนี้ห้องนี้
ตกลงห้องนั้นหรือห้องนี้
ขอแดกหน่อย
ไอ้บูมทำไงดีวะ
เฮ้ย ซอมบี้มันยิงมาเฮ้ยหนีแล้ว มานี่เร็วมานี่ไอ้เก่ง
เอ้ยกลับเกาะก่อนเถอะเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวเรากลับเกาะก่อนเถอะพวกเรายังมีอาวุธไม่พอ
เฮ้ย ไม่ไหวไอ้เก่งไอ้เก่งมึงกลับเกาะมึง game mode กลับเกาะเลยตอนนี้กูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันยิงอยู่เนี่ย เอ้าสวัสดีแม่
ใช่มัน
เฮ้ยห้องลับอีกห้องหนึ่งแบก
พอก่อนพอก่อน
เฮ้ยห้องลับนี้แม่งโคตรล็อกเลย
เฮ้ยห้องนี้มีใยแมงมุมด้วย เอ้ยเดี๋ยวเฝ้าบ้านไว้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าต้องมีคนเฝ้าบ้าน
เฮ้ยนี่ไงนี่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 ตรงนี้มันมีทางบันได
ที่ปีศาจ
นี่แม่งโคตรลึกลับเลย
ก็ขอจบ
เดี๋ยว
part แรกกันก่อนนะฮะ
ไม่มีทอสบ้าง
จบ part แรกก็เดี๋ยวบูขอปิดเกมมาครับก่อน